ลุงเนี่ย
จบแล้วจบแล้ว
เราหมดแล้วคือ ได้หรือยังไอ้แก
เดี๋ยว
ลุง
เอา
เออได้ก็ได้เนี่ย
ไม่บอกแก
เด้อเจ้า
ก็ไหนเห็น เออไม่บอกว่า
เออ
เนี่ยสิ่งแห่งคนนะกูจะติดเข้ามา
ผมนี่บอก ผมผมเป็นห่วงใครครับเป็นห่วงผู้ช่วยแก้วผมคนเดียวครับกลัวเบียร์หาย คนอื่นผมเป็นห่วงครับ
สิ่ง
ครับตามสบายเลยครับ โอ้โหเหมาะครับ เราเกาหมูครับ พลอยนันเมฆนั่งกินนะครับเรียบร้อยครับนี่ครับพลอยมงครับ
เดี๋ยวเราไปกินแล้วนั่นเป็นนิ้ว มาแล้วบ่ะลำคาญไอ้แก้วเอง
เออ เดี๋ยวเป็นดาวบอก
มันมาได้เนี่ย
ได้ดอกที่ข้างแล้วก็เปิดตะแก่
เออแค่บอกว่าน้องปล่อยเนาะ
คั่วไม่ตอนบ่ะ
เอาแล้วครับนี่ครับอันนี้แผนกลาบคั่วครับตักใส่ถุงครับ
เอาเตอร์เอาเตอร์
แผนกลาบคั่วครับ ดันจานกบตันครับดันจานกบตันครับย่ำรถเป็นคนบดไปแล้วครับ
มาแล้วบ่ะสองวันก็ได้เลยกูกินเนี่ย
โอ้โหลาบครับนี่ครับ
ลุงจะกินซ้ำเด้อโอ้ข้ากินเป็นได้สองวันปุ่น
เหมาะครับเลยครับ ผู้ช่วยแก้วเอาครับ
มันจะต้องมันจะเสีย
พี่เอาหอยสิ
โอ้
เดี๋ยวกินเถอะ
เอาเอาเลยครับเอาเลยครับ
ตามดีนอกคนเดียว
เออ มาแล้ว
เออ
อ้าวเสียดายกับแป๊ดแล้วน้องกับมาเฮ้ย
ไอ้มิ่ง
เอาเลยเรื่อง
เข้ากินด้วยทุก
เอาหนักแล้วน้ำปลา
เออบอกเอาปิ้งฮะ
ไปแล้วครับป้าผายครับลุงยันไปแล้วครับ
ปะเนียว
บ่านี่ของป้าเดียวอะไรของลุงยันครับ
อันนี้ของลุงยัน
อืม
เดี๋ยวเมื่อไหร่ ไปช่วยมึงอยู่เดี๋ยวไปถึงบ้านมึงไม่ได้กินข้าวหรอ
ตัวไหว
วันสามโมงคนสามโมงบอก
ถ้าแจกถ้าแจกหัวปลากับไปตะเส้นให้เรื่อยไปตะเส้นละปุ้นนะ
เขาไม่ตอนนี้ไปตรงไหนเนี่ย แม่ลำแฮมเนี่ย
ไปช่วย
โอ้ครับนะครับกินตะปี้ตำน้องครับ
สงสัยจะไปทางเพศอย่างที่ไอ้เจ็ดว่างกันเหรอ ถ้านั้นมันพอกันนะไม่
ให้พอกันละมันได้ยัง เงินทอดผมจะได้ของมานะ
ว่าหนังเทศวงกดมาวันหนึ่งแล้วเอี้ย แล้ววงกดตังบนบ้านบนบนยังไม่ได้
ครับลาบเลือดครับ ครับอาจารย์โกวตันไงครับอาจารย์เหยียบรถผมมาคนบดเลยครับ
แน่แหละพี่
โอ้เนี่ยครับกินดีกินล้ำกันครับกินตะปี้ตะน้องครับ พี่น้องเขามีพวกใดกินตะอ้อนครับถ้าจะลงผู้ใหญ่ลงสอทอก็ว่ากันทำกรรมครับ อันนี้หนังเศษหัวลากครับนะครับ
เอาเด้อ
มันสร้างเนี่ยเดียว
อ้าวเหมาะครับ
เดี๋ยวก่อนเปีย
ลุงสุนมาแก้ข่าวอ่ะ โอ้โหเนี่ยครับกินลาบครับ ครับโอ้หีบเอากันเลยครับ
ไปซุปไก่มา ที่เราบอกเอาเอา ซุ้มปุ๋ย
วันนี้ครับกบตันครับหอบแห้งๆเลยครับ กบตันครับไอ้เมฆกระคะเอาตับในกระมังนะครับนะครับ
ขยับตัวเยียบหันเนี่ย
โอ้โหโหโหลาบ
เรียมมันแน่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมหวาน
น้ำพริกลาบเนี่ยนะครับเนี่ยครับ
เอาจัดต่อดีๆนะครับหนังเลือดเนาะเลือดอยู่
แต่ตอนนี้ที่แม่เนี่ย
เฮ้ยไปพี่
พี่แม่เนาะ
ใคร
บ้านพอดีป่าวัน
ประวันมาครับ
โอ้ยวันละซิ่ง
นี่ครับนี่ครับ
จุก
ไอ้บอล
โอ้เหมาะขนาดครับ
เออ
ได้เลยอยู่ข้างหนึ่ง
รถกระบะบอล
แก้ข่าวครับครับ
หุ่นแน่
เด็ดขนาดครับ
เรียกเขาโทรบอกลูกแก
แต่หัว
ว่าบอกไอ้บอลเอาละมึงฟังเด้อแก
เออแบ่งกันแกโอ้ยแบ่ง
ไอ้เหรอ
เอาแบ่งใส่นี่ก่อนเอาแบ่งใส่นี่ก่อน
มันได้มันได้หมดจ้า
เอาแบ่งใส่นี่ก่อนนะ
เรียกปักจ้า
อืม
กินเหลืองแก้ เดี๋ยวไป
แล้วปะเตอร์เนี่ยเป็นกระมังลาบผมมีไข่แตะมันต้องสร้างกันเนี่ย
ขอรับด้วยลูก
ให้มันหมดก่อนใส่สลัดเอาง่ายคืนแน่
ขอละนี่
ได้ไหนเจ๊เมฆคอไว้อะ ฮะได้ไหนเจ๊เมฆคอไว้มาแกเนาะเหลือแก้ว
ไหนจุ่มกันเลย
ซอยซะก่อนเหรอเนี่ย
เอา
เอาอย่าง
เมื่อยบอลนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวก่อนผมจะไปจ้า
เอาเหรอ
เออเดี๋ยว
นี่อะไร
เดี๋ยวไปเรื่องประตู
เอาไปหุ้นผมด้วยเด้อ
เอาไปแล้วลุงบุญเอาไปแล้ว
เออโอเค
กิโลละ
เดี๋ยวฉัน
ให้มันหมดก่อนที่ใส่นักๆนะ
นี่ก่อน
เจ้าก็เป็นเขา
เดี๋ยวเจ้า
จ้ามาเฮ้ยเลย
ไอ้หุ้นอย่างแบบนี้ของปงนะ
แล้วไปใส่เหล้าครับ
เจ้าเอาเชี่ยเขา
ไม่ใช่แก้วกินมาลำแล้วเปล่า แล้วแหวงไม่ใช่แก้ว
นึกว่าแซ่บ
ไฟมาดังไฟรอเนี่ย นี่แบบสักคนนะ
เหมาะครับไอเปียผมได้กินข้าวหลำแล้วครับเด้อ
นักนักไหนเนี่ย
เอาให้
ไหน
กินเลยพอกัน
เด็ดเด็ดเด็ดนะครับ
เอาเด็ดไปเลย ไม่แห้งนี่เราเป็นขวดนะ
เอาต้นน้ำมัน
พออย่างนี้นะเนี่ยเนี่ยหน่อยเดี๋ยวเอาไปเยอะ
น้ำมันไม่มากินเหรอ
ขอเอาก็แล้ว
เอาแก้
ก็เรียกว่าแกคอยกินอยู่
โอ้สองแก้ว
นั่นน่ะสี่ขวดแปดสิบนึงรู้ไหม
จะว่าแก
มุดเสียเบียร์ทวงห้าแปร
มันไม่เคยกินแล้วครับ
เบียร์นะให้กัน
มาใจเวลา
กินแซ่มันต้องมงเพเนาะลำเนาะ ดีโค
นั้นแรงแรงแรงเหรอยืนอยู่
สิ่งแค่เนี่ยถอนเกี่ยวเนี่ย
สิ่งกับตรงเป๊ะเลยแก
แง
ครับลาบเลียดสุแม่ด้วยครับ ขอ เอฟ ซี ได้พอกำเหมือนแก้ว
กันหรอ
เออแล้วไม่แรงแห่นแน่แล้วบนนี้เขาเลี้ยงมากินนะ
ไปไหน
เออ
ยังไหวบอลเลี้ยงดู
พอไหน
แก้ขาว
เอาละเอาแก้ผล
แต่มันกู
ปลายายบ่แม่สักแก้วนะ
แล้วก็น้อยไปไหน
ลำเลยเนาะกินกับอีน้องแม่เนาะลูกเอี้ยลำนี่นะถ้ากินอยู่แม่นั้นมันเท่าไหร่น่ะเนาะ
แล้วก็ลูกเราเกี่ยว
อืม ลำดิลูกกินเอี้ย อ่ะอันนี้คงเราเขียนกลับลงดอยไปไหนนะ <laughs> หมูตัวนั้น
ขึ้นว่ะ
เออ โอเคครับ เอฟ ซี ครับขอพี่น้องเขากินลำๆเนาะ
มันนะ
ครับสวัสดีครับ